สวัสดีครับแฟนๆ Arsenal ทุกท่านมาเจอกันเหมือนเดิมครับกับผมบอสวันกันเนอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของ Arsenal ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับก็ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของกัปตันมาร์ตินโอเดการ์ดครับรายงานล่าสุดครับมีรายงานข่าวตรงกันจากแหล่งข่าวต่างๆครับว่ามาร์ตินโอเดการ์ดมีกำหนดกลับมาลงสนามได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนตามแผนเดิมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับคอนเฮริสันนักข่าวสาย Arsenal ครับรายงานว่าโอเดการ์ดครับพบกับอุปสรรคในการฟื้นฟูร่างกายซึ่งคาดว่าจะทำให้เขาต้องเลื่อนการกลับมาลงสนามไปจนถึงเดือนธันวาคมครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดทีมนิวแอนติครับรายงานข่าวว่าการฟื้นฟูของโอเดการ์ดครับไม่ได้เจอกับอุปสรรคใดๆและยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมที่จะกลับมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับตามที่ได้วางแผนไว้ขณะที่คอนเฮนิสันเองครับก็ได้รายงานเพิ่มเติมว่าอุปสรรคที่พบเป็นเพียงอุปสรรคเล็กน้อยเท่านั้นและมีโอกาสที่ผู้เล่นจะกลับมาลงสนามในเดือนพฤศจิกายนตามแผนเดิมครับนอกจากนี้ครับแหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรครับยังรายงานว่าได้พูดคุยกับแหล่งข่าวทั้งสามแห่งครับซึ่งยืนยันว่าพวกเขาไม่เคยได้ยินเรื่องความล้มเหลวที่ทำให้กัปตันมาร์ตินโอเดการ์ดครับต้องเลื่อนการกลับมาลงสนามพวกเขาครับยังคงคาดหวังว่ามาร์ตินโอเดการ์ดจะสามารถกลับมาได้ตามแผนเดิมในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับก็ตามรายงานนี้ครับก็สมเหตุสมผลครับไม่ต้องเร่งรีบครับพักฟื้นให้เต็มที่หายขาดไม่มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังเกิดขึ้นจะดีที่สุดครับสำหรับกัปตันมาร์ตินโอเดการ์ดเราครับนอกจากนี้ครับแหล่งข่าวใกล้ชิดกับสโมสร Arsenal รายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์อาการบาดเจ็บของบูกาโยซาก้าครับโดยยืนยันว่าการประเมินในเบื้องต้นให้สัญญาณในแง่บวกอย่างมากซึ่งทางทีมงานครับรายงานว่าผู้เล่นสบายดีอย่างไรก็ตามครับซาก้ายังต้องเข้ารับการตรวจร่างกายอย่างละเอียดเพิ่มเติมเพื่อยืนยันว่าอาการบาดเจ็บนั้นไม่มีอะไรรุนแรงหรือเสี่ยงต่อการบาดเจ็บในระยะยาวครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ Arsenal ขึ้นมาบ้างครับนอกจากนี้ครับกาเบรียล มากัลเญสครับลงสนามครบ เก้าสิบ นาทีคว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งเกมในการแข่งขันทีมชาติบราซิลพบกับทีมชาติชิลีโดยที่บราซิลเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งที่ผ่านมาครับโดยที่สถิติของกาเบรียล มากัลเญสครับสัมผัสบอลไปหนึ่งร้อยแปดครั้งชนะการดวลสามครั้งจากห้าครั้งทำการสกัดบอลสี่ครั้งเข้าปะทะสำเร็จสองครั้งเอาชนะในการดวลลูกกลางอากาศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแปดครั้งครับผ่านบอลแม่นยำ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลยาวแม่นยำ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสทำประตูหนึ่งครั้งก็ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นครับในการรับใช้ทีมชาติบราซิลเลยครับสำหรับกาเบรียล มากัลเญสนอกจากนี้ครับกุสตาโว โอลิเวราครับโค้ชทีมเยาวชนของ Arsenal พูดถึงดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างแม็กดาวแมนครับเขาเล่นในสไตล์ของกาก้าเขาสามารถสร้างชื่อของเขาเองวันหนึ่งเขาจะได้เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษและ PremierLeague อย่างแน่นอนนอกจากนี้ครับดาบิด ลายาครับได้พูดถึงความมุ่งมั่นของโค้ชมิเกล อาร์เตต้าและหลุยส์ เดลาฟูเอนเต้ครับในการนำทีมโดยเขากล่าวว่าอาร์เตต้า และเดลาฟูเอนเต้ครับต่างก็มีบุคลิกที่ชัดเจนเมื่อพวกเขาโกรธขึ้นมาในกรณีของอาร์เตต้าเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องแสดงความโกรธออกมาเขาก็ทำอย่างนั้นบางครั้งเราผู้เล่นก็จำเป็นต้องได้รับการปลุกให้ตื่นตัวมันเป็นเรื่องปกติและเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทีมก็แสดงให้เห็นความเข้มงวดครับเพื่อกระตุ้นให้ทีมกลับมาทำผลงานได้ดีขึ้นครับสำหรับมิเกลอาร์เตต้าในขณะที่อาร์เซนเวนเกอร์ครับได้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงในวงการฟุตบอลว่าผมรู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในช่วงที่ฟุตบอลกำลังเคลื่อนไหวและการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในตอนนี้ปฏิทินการแข่งขันใหม่เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากแต่ผมคิดว่าเราจะหาทางออกได้เพราะทุกคนล้วนต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฟุตบอลขณะเดียวกันครับดาเรนเบนนักวิเคราะห์ฟุตบอลได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของริคาโด คาลาฟิโอรีโดยเขากล่าวผ่านรายการ Talk Sport ว่าเป็นดีลที่คุ้มค่ามากสำหรับ Arsenal จนถึงตอนนี้ทุกครั้งที่เขาลงเล่นให้ Arsenal เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการดวลตัวต่อตัวเขาแข็งแกร่งมากเขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งกองหลังฝั่งซ้ายและแบ็กซ้ายและยังครองบอลได้ดีอีกด้วยเขายังทำได้ดีมากในเกมเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงเขาเป็นสัตว์ประหลาดในสนามจริงๆนอกจากนี้ครับเอียนไลท์อดีตตำนานของ Arsenal กล่าวถึงกาเบรียล เฆซุสโดยเน้นย้ำความสำคัญของการสนับสนุนจากแฟนๆในช่วงเวลานี้ครับผมขอพูดเกี่ยวกับกาเบรียล เฆซุสหน่อยนะเพราะผมรู้สึกว่าจำเป็นต้องให้การสนับสนุนเขาในตอนนี้จริงๆขอให้จำไว้ว่าเมื่อกาเบรียล เฆซุสเข้ามาเขาเป็นตัวที่ยกระดับพวกเรา Arsenal อยู่ในระดับที่ดีขึ้นเพราะเขาและเราจะต้องการเขาในบางช่วงเวลาอย่างแน่นอนผมคิดว่ามันสำคัญที่แฟนๆ Arsenal จะต้องให้การสนับสนุนเขาในตอนนี้พวกเราต้องอยู่เคียงข้างเขาอย่าเพิ่งหงุดหงิดกับวิธีการเล่นของเขา เขาพยายามอย่างหนักในตอนนี้และเราต้องการเขาอย่างแน่นอนเราต้องทำให้เขามีความมั่นใจเพราะเขาเคยคว้าแชมป์ PremierLeague มาแล้วสี่ครั้งเขาเป็นคนที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในสถานการณ์สำคัญสำคัญหลายครั้งมาก่อน ฟังจากสิ่งที่แฟนๆพูดและความรู้สึกของเขาได้โปรดเถอะช่วยหนุนหลังเขาอยู่เคียงข้างเขาต่อไปเถอะก็เอียนไลท์ครับก็เน้นว่ากาเบรียล เฆซุสจะกลับมามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมได้อย่างแน่นอนขอให้แฟนๆมั่นใจในตัวของเขาครับก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับแกมจูเนสครับกล่าวถึงพอล บ็อกบาครับว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากแต่พรสวรรค์นั้นกลับสูญเปล่าเมื่อโซเซ่มูรินโญ่คุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเคยเรียกพอล บ็อกบาว่าเป็นไวรัส เขาเป็นผู้เล่นที่ขี้เกียจแต่ตำแหน่งกองกลางเป็นตำแหน่งที่คุณต้องใส่ใจอย่างจริงจัง นอกจากนี้ครับกาเรต เซาเกตครับได้ออกมายืนยันว่าเขาจะไม่รับตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเร็วๆนี้โดยเผยว่าเขาจะไม่กลับมารับงานคุมทีมใดๆอย่างน้อยหนึ่งปีซึ่งเป็นการตัดตัวเลือกออกไปสำหรับสโมสรที่กำลังมองหาผู้จัดการทีมใหม่ในช่วงเวลานี้ครับขณะเดียวกันครับเดนิเอล ดัมฟี่ครับยืนยันว่าเขาเตรียมเซ็นสัญญาใหม่กับอินเตอร์มิลานในเร็วๆนี้โดยกล่าวว่าผมหวังว่าจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้ดัมฟี่ยังเสริมว่าดูเหมือนจะเป็นไปได้มากผมหวังว่าจะเซ็นสัญญาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ตอนนี้ผมมุ่งมั่นกับการลงเล่นมากขึ้นในช่วงเดือน ในช่วงเดือนหน้า และทำผลงานให้ดีที่สุดให้กับสโมสร ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ